มึงลงมาเยอะไม่ได้อะไรเลย
ไม่น่ามาพวกมึงเลย
เออ
ขอขอบคุณอย่างสูงครับผมเออที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกศรรามครับ
อ้าวรางวัลใครครับโน่นนะโน่นโน่นหน้าเวทีนั่นโน่นโน่นโน่น
ลงมารับรางวัลซะเลย
ดูนะ
นี่ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไอ้เนี่ยแหละไอ้คนนี้แหละเทพประธาน ไอ้คนนี้เอ้ยเอากูคุยกับพวกมึงเนี่ย
นี่ใช่ไหม
เออไอ้คนเนี้ย
ของสอนรามนิดนึงครับ
เอางี้นะ
เอาไง
ขู่
ขู่
ขู่มัน
ขู่มัน
เอาแบบโหด
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันรับรางวัลก่อน
นี่
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ให้มันได้ตังค์ขึ้นมาเยอะแล้วได้ปล้นมัน
นี่ครับทีนี้ไม่ต้องแล้วไปจะขึ้นก็เที่ยงคืนแหละ
ใครอยากจะให้รีบให้เลยเดี๋ยวเราปล้นทีเดียว
นี่ครับ อ่ะทีเดียวครับนี่
ตอนลงทำไมเราไม่ลงข้างล่างกลางๆบ้างเผื่อได้เหมือนเขา
เออ
ฮะ
ทำไมไม่ลงกลางๆจะได้เหมือน
มากันเยอะเดี๋ยวเขาไม่แบ่งให้พวกมึงอะ ทำมากูมาคนเดียวกูก็ได้แล้ว เอาคืนยังไรอยากปล้นเลย
ใจเย็นๆเนี่ย
โอ้โหมีอ้อมด้วยมีสั่งอ้อมด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเออ
ทำไมกูไม่เป็นพระเอกอย่างเขาบ้างวะ
เออ
ขอบคุณครับ
ได้นะจริงๆ
นะครับขอบคุณป้า
นะ
เราก็ได้นะถ้าตาเราให้นะ
จำเรียง
ขอบคุณอย่างสูงครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ช่วยหน่อย
นี่ครับ
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาดอกไม้มาก่อน เอาเดี๋ยวช่วยดอกไม้เอาดอกไม้มาก่อนนู่นนู่นนู่นเก้าอี้หัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าลงไปเป็นไงล่ะฮะ
ขอบคุณ
ลูกน้องจะแย่นะขึ้นมาขึ้นมาเออ
ก็เป็นพระเอกซะเลย
เออโอ้โหเออระวังตังหายนะ
อะไรนะ เฮ้ยเนี่ยแหละไอคนนี้แหละเทพประธาน
ขอบคุณมากเก็บมา
คนนี้ใช่ไหม
คนนี้แหละ
เอางี้เลยขู่มันแบบโหดโหดขู่มัน
อะไรนะ
ขู่มัน
ได้ จะโดนปล้นมึงยังยืนยิ้มอีก
ถ่ายรูป
เฮ้ย
ไอ้
อะไร
มึงขู่พ่อพ่อพ่อมันขู่ไง
เฮ้ยมันจะดุกูทำไมเรา
ไม่ต้องขู่แล้ว
เอาไง
จับตัว
ที่ผ่านนี่ใครเป็นลูกพี่เนี่ย
จับตัวครับ
จับตัวนะได้กูฝากก่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง
จับตัวครับพี่
เฮ้ยไอ้เทพประธาน อย่าหันมางี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจับตัวมึง
บอกไง
เฮ้ยยังไง
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
ได้แล้ว
ทำอะไรนะ
จับตัว
นี่มันไม่ใช่ตัวแล้วนี่มันแขน
หายแล้วเอาไงวะ
ทำไมทำไมพี่
จับไปดิ
ทำไมทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊โตขึ้นเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
จับตัว
นี่มันไม่ใช่ตัว นี่ขา
เฮ้ยกลับเถอะ
กลับมา
ที่หายมันมีตัวที่ไหนล่ะ
โอ้ ที่จับทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าตัว
มึงฆ่าแม่งเลย
เธอเป็นใครกัน มหาโจร
หยุดนี่คือการปล้น
เราเทพประธาน
มึงใช่ไหมเทพทานทรัพย์สินเงินทองกูไม่ต้องการที่กูมาวันนี้กูต้องการเพียงอย่างเดียวคือชีวิตของมึงไอ้เทพทาน
ถ้าเจ้าต้องการเงินทองเราจะให้กับท่านแต่ถ้าต้องการชีวิตเราเอาชีวิตพวกเจ้ามาแลกไปก็แล้วกัน
ตายแน่ ลองดู
นี่อย่านะอย่านี่หยุดนะหยุดนี่อาวุธ ถนนชีวิต
พหนวดแดง
นี่อย่านะอย่า ให้หยุดนะหยุด
มีโกนหนวดบาดด้วยไง
นี่อาวุธ ถนนชีวิต นี่อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงไม่เหลือแม้เพียงแต่สิทธิ์นี่ถ้าสู้ชีวิตขาดวิน
ร้องบอกให้หยุดนะพระจงอย่าขยับ ประเดี๋ยวจะสับให้เป็นผี ถ้าหากมึงคิดจะหนี
เดี๋ยว
อย่าให้มันรอดนะ
ประเดี๋ยวชีวีเดดิน
นี่อาวุธในมือจงรีบมาวางมึงหมดหนทางจะไป
มึงก็พูดซะเลย อย่าให้มันรอดไปได้
วันนี้ทางตันราชันต้องตายให้องค์เจ้าชายเป็นชิ้น
ตัวกูเป็นโจรไม่ใช่คนกระจอกวันนี้ขอบอกเช็คบิล
วันนี้เราเป็นวันตายของมึงไอ้เทพทาน ขอชีวิตมึงให้กูเถอะ
มึงไม่รอดแน่เทพทาน
ตอนนี้ประเทศไทยมันจึงไม่เจริญ เรื่องทำดีเจ้า มาร
เฮ้ย
มาคิดเดิน ทางหมิ่น
ปากนะเนี่ย
มา ยึดอาชีพเป็นโจรเหมือนโลดโผน ทำผิด ไม่ตั้งหลัก รักชีวิต เหมือนไม่คิด ทวิน พวกหากิน ป่าเถื่อน จึงมีกันเกลื่อน แผ่นดิน
ฆ่ามัน
ช่วยด้วย
เฮ้ยตามมันไปไหนมันรอดไปได้
ช่วยด้วย
โอ้
ช่วยด้วย
เฮ้ย